ไปดูเรื่องราวของเหล่าแก๊งมิจฉาชีพกันหน่อยตอนนี้เนี่ยมาหลากหลายรูปแบบแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแอบอ้างหน่วยงานภาครัฐซะเยอะ
ค่ะ จริง
ซึ่งหนึ่งในหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างชื่อเยอะเป็นอันดับต้นๆก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA เดี๋ยวนี้มันมาในรูปแบบของ เฟซบุ๊ก นะคุณหน่อยแน่
เหรอทักมาเป็นเพจอย่างเงี้ยเหรอโอ
เป็น เฟซบุ๊กปลอม ใช่เป็นเพจ เฟซบุ๊ก ปล้อมแล้วก็ไปทักทายบรรดาลูกเพจต่างๆว่าอ่ะเนี่ยคุณมีค่าไฟที่ต้องค้างจ่ายคุณจะมาลงทุนอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายจริงๆหลายคนก็สูญเสียเงินให้กับบรรดามิจฉาชีพเนี่ยเยอะแยะมากมายบางคนเสียเงินเก็บทั้งชีวิตนะคุณหน่อยแน่ตอน้นี้ล่าสุดทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า
เออ ค่ะ โอ
PEA นะครับก็ต้องออกมาเตือนภัยเลยนะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนที่เล่น เฟซบุ๊ก นะ
ค่ะ
ต้องระวังเพจปลอมนะครับนะฮะเตือนภัยประชาชนอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แอบอ้าง เฟซบุ๊ก ปลอมของ PEA หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับถ้าหากพบเห็นมีความผิดปกติ สามารถรายงานเพจปลอมแล้วก็บล็อกเพจปลอมเพื่อป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ง่ายๆเลยวิธีแรก
อืม
ให้เราเข้าไปที่เพจปลอมเพจนั้น
ค่ะ
กดที่การตั้งค่าเพจครับ
อา
หลังจากนั้น กดรายงานโปรไฟล์
อา
นะฮะแล้วก็กดนะฮะเพจปลอมว่าไอ้เพจนี่แหละ
ง่ายๆสังเกตไอ้ตัวที่มันจะเป็นเหมือนการกด
ใช่
report อะ
มันจะมีเหตุผลอยู่นะ
แล้วก็สีแดงๆตรงนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะมันก็จะขึ้นว่าเพจนี้เพจปลอมค่ะ
เพจปลอมใช่หลังจากนั้นเนี่ยก็กดยืนยันเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นก็กดบล็อกไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันเหล่าบรรดามิจฉาชีพสำหรับเพจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับวิธีการสังเกตเพจจริงๆก็คือหน้าเพจเนี่ยนะฮะจะต้องระบุข้อความการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ค่ะ
PEA มีผู้ติดตาม 580,000 คนตามด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ PEA รัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทยแต่ถ้าหากท่านไหนรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเพจปลอมมันตกแต่งตัวเลขอะไรได้แบบว่าจนเหมือนของจริงมากๆแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าของปลอมหรือเปล่านะครับก็สามารถโทรไปสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ของท่านหรือโทรสายด่วนนะครับที่
อืม ค่ะ
1129 PEA Contact Center ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับต้องเอามาย้ำเตือนกันเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบจริงๆนะฮะ